โรเบิร์ต ดอร์นบอสค่ะ อดีตนักขับ Formula วัน ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ลูอิส แฮมิลตัน นักขับแชมป์โลก เจ็ด สมัยของทีมเฟอร์รารี่ ยังปรับตัวกับทีมใหม่ได้ไม่ดีนัก โดยเฉพาะกับริคาโด อดามี วิศวกรสนามของเขา พร้อมชี้ว่าทั้งคู่ยังไม่มีเคมีที่เข้ากันเลย แฮมิลตันค่ะ เพิ่งย้ายจากเมอร์เซเดสมาร่วมทีมเฟอร์รารี่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หลังอยู่กับทีมเดิมนานกว่า สิบสอง ปี แม้จะคว้าชัยใน sprint race ที่ประเทศจีน แต่จนถึงตอนนี้ค่ะ ยังไม่สามารถขึ้นโพเดียมในรายการกลางปีได้เลย ดอร์นบอสกล่าวในรายการ The Pit Talk Podcast ว่า ผมว่าทั้งคู่ยังสื่อสารกันไม่คล่อง มันดูเหมือนไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ ถ้าจะลุ้นแชมป์หรือติดโพเดียม คุณต้องมีทีมเวิร์กที่ลงตัวกว่านี้ อดีตนักขับชาวดัตช์ค่ะ ยังยกเหตุการณ์ในศึกเม็กซิโกกลางปีที่ผ่านมาเป็นตัวอย่าง โดยแฮมิลตันถูกลงโทษเพิ่มเวลา สิบ วินาที หลังจากออกนอก track ขณะต่อสู้กับแม็กเวอร์สแตปเพนจากทีมเรดบูล ซึ่งเขามองว่าทีมเฟอร์รารี่สามารถจัดการสถานการณ์ได้ดีกว่านี้ เขากล่าวว่าตอนนั้นวิศวกรบอกแฮมิลตันว่าโดนโทษ สิบ วินาที ส่วนแฮมิลตันก็บอกว่ามันยากจะอยู่ใน track นะ นี่แหละคือสัญญาณว่าทั้งคู่ยังไม่คลิกกัน ปัจจุบันค่ะแฮมิลตันอยู่อันดับ หก ในตารางคะแนนสะสม มี หนึ่งร้อยสี่สิบหก คะแนน ตามหลังเพื่อนร่วมทีมชาวเลอแคร์ที่มี สองร้อยสิบ คะแนน โดยยังเหลือการแข่งขันอีก สี่ สนามสุดท้ายของฤดูกาลค่ะ
ติดตามการถ่ายทอดสด F วัน ได้ทาง beIN Sport ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WEMotorsports